Autonomy is an illusion.
ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาเหมือนเดิมสั้นเองนะครับแล้วกลับมาในเกม Call of Duty Mobile นั่นเองนะครับผมอ่าก็วันนี้นะครับผมผมจะพาทุกคนไปเปิดการตั้งค่าของผมในซีซั่นนี้นั่นเองนะครับผมนะว่าอ่าการตั้งค่ามีการอะไรยังไงนะครับผมแล้วก็เผื่อใครที่เข้ามาดูใหม่อยากรู้การตั้งค่าผมก็เดี๋ยววันนี้ผมจะเปิดให้ดูนะครับผมแล้วก็ลองเอาไปปรับเปลี่ยนใช้งานกันดูได้นะครับผมนะแต่ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับผมวันนี้ก็ได้มีกิจกรรมมาใหม่นั่นเองนะครับผมเป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับผมเป็นกิจกรรมปาหินชิงไอเทมนั่นเองนะครับผมก็กดเล่นเลยนะครับผมนะก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นอ่ากิจกรรมที่ปาป่องนะครับผมก็คือนี่เห็นไหมทุกคนก็อ่าให้เราเนี่ยนี่หยิบก้อนหินมาจากกล่องแล้วก็เริ่มมันก็คือการเริ่มนั่นเองนะครับผมพอเรากดขึ้นมาปุ๊บแต่ทีนี้นะครับผมก็คือให้อ่าเนี่ยเหมือนเราปาหินปาไปที่จุดที่ต้องการผมมันจะมีกระป๋องใช่ไหมทุกคนก็ปาไปที่เราต้องการนะแล้วตัวเกมก็จะสุ่มให้นะผมว่าเราจะได้อะไรนะครับผมนะก็ครับจะมีเป็นตัวของอ่าพวกของรางวัลต่างๆนะผมเช่นกรอบรูปนะครับผมกระเป๋านะแล้วก็ เจ สาม ห้า อ่า เจ สาม ห้า แปด ที่เป็นแบ็คโกนะครับผมนะแล้วก็เลเซอร์แบ็กนั่นเองนะผมบอกเลย skin นี้สวยมากๆเลยนะครับผม แล้วก็เป็นตัวละครที่ผมอันแบทเทเกอร์นั่นเองนะผมเป็น skin แบบแบ็กโกนะครับผมเออแล้วก็จะมี calling card นะครับผมนะแล้วก็เป็นตัวของมีดนะครับผมรูปอวตารที่โคตรจะเท่เลยนะทุกคนแล้วก็ sticky นั่นเองนะครับผมเป็นระเบิดครับผมนะแล้วก็อย่างท้ายเนี่ยอืมน่าจะเป็นตุ้งติ้งหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะผมตัวนี้นะเออก็ใครอยากได้นะผมก็สามารถมาจัดกันได้นะครับผมนะในกิจกรรมนี้นะครับผมบอกเลยคุ้มแน่นอนนะครับผมแล้วก็ยังมีอย่างหนึ่งนะครับผมอยู่ในนี่เลยนะผม premium case นะครับก็เป็นตัวของกล่องตัวนี้ได้กลับมาอีกครั้งนะครับผมนะก็นี่เลยนะผมของรางวัลนะครับผมจะมีเป็นตัวของปืนนะครับเป็นปืน เอช วี เค สามสิบ ที่โคตรเท่เลยนะทุกคนอ้าบอกเลยว่าหล่อเท่มากๆเลยนะครับผม แล้วก็ยังมีเป็นตัวละครนะผมเป็นตัวละครตัวนี้เลยนะผมเป็นตัวละครซอมบี้นะครับผมนี่โหเท่เกินปุยมุยน่ากลัวด้วยอ้าวทั้งเท่ทั้งน่ากลัว แล้วก็จะมีเป็นตัวของ skin มีดนั่นเองนะผมนี่โห โหเกินปุยมุยแล้วก็ต่อไปนะผมเป็นตัวของ skin อ่า เอฟ เอช เจ นั่นเองนะผมนี่เลยนะครับเป็นเหมือนซอมบี้นะครับผมแล้วก็จะมีเป็นตัวของระเบิดแก๊สซอมบี้นั่นเองนะผมระเบิดแก๊สตัวนี้เลยนะครับผมนะแล้วก็ยันท้ายนะผมเป็นตัวของอ่า skin นะครับผมเป็น skin ของอ่า Operator Skill นะครับผมทักษะนั่นเองนะครับผมนะเออบอกเลยว่าโคตรเท่โคตรเฟี้ยวเลยนะครับผมแล้วก็จะมีของต่างๆอีกมากมายนะครับผมนะใครอยากจัดมาจัดกันได้นะครับผมซื้อสิบครั้งเพียง สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ซี พี เท่านั้นนะครับผมเออแล้วก็มีการันตีด้วยว่า ทุกๆสามสิบครั้งที่เราเปิดเนี่ยจะได้รับของที่มันจะมีเห็นไหมทุกคนมันจะมีตาเป็นตัว เอ็ม อยู่นะผมก็คือเราจะได้รับของชิ้นนั้นแน่ๆแต่ว่าต้องลุ้นกันอีกทีว่าจะได้อะไรนะผมถ้าสุ่มครบสามสิบครั้งนะทุกๆสามสิบครั้งนะครับผมเออ ก็ก่อนจะไปดูคลิปนะครับผมผมขอคนหนึ่งไลค์ก่อนนะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาดูใหม่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดแชร์ผมด้วยนะครับผมถ้ากดแล้วก็ไปกันคุณประสบปัญหาเหล่านี้อยู่หรือไม่อยากทำ camo ปืนแต่ไม่มีเวลาเล่นต้องนี่เลยร้านรับปลดล็อก skin ปืน by ต้นซ่าซีเฮดนะครับผมรับทั้งปั๊มเวลปืนปลดล็อก skin ทองและ skin diamond นะครับผมใครที่สนใจสามารถติดต่อทาง Facebook ข้างบนหรือไม่ก็ทักไปที่แฟนเพจต้นซ่าซีเฮดได้ผมมีแอดมินคอยตอบตลอดเวลานะครับผมงานเสร็จไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะผมใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์แฟนเพจใต้คำอธิบายได้เลยนะครับผมมาทุกคนเราก็มาดูที่เรื่องของปุ่มก่อนเลยนะผมอย่างแรกนะครับปุ่มใช้เป็นปุ่มสี่นิ้วนั่นเองนะผมนี่เลยนะครับก็อ่ามุมบนซ้ายเนี่ยจะใช้เป็นตัวของปุ่มยิงนั่นเองนะครับผมยิงดับขึ้น scope นะครับแล้วก็ซ้ายล่างทุกคนจะใช้เป็นปุ่มเดินนะครับผมอ่าแล้วก็ ขวาบนนะทุกคนจะใช้เป็นตัวของปุ่มสไลด์กระโดดแล้วก็ scope นะครับผมนะแล้วก็ขวาล่างนะทุกคนจะใช้เป็นตัวของระเบิดอ่าแล้วก็ปุ่ม reload นะครับผมปุ่ม no scope นะครับแล้วก็ปุ่ม operator skill นะครับผมนะแล้วก็อ่าเอาตัวของอ่าจุดเนี่ยทุกคนตั้งค่ามาไว้ตรงกลางนะครับผมนะเออแล้วก็ต่อไปนะครับผมเป็นตัวของพื้นฐานนะครับผมนะพื้นฐานเนี่ยก็ผมที่ผมปรับเนี่ยหลักๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกหลักๆเลยนะที่อ่าควรปรับนะครับผมอย่างแรกคืออ่าตัวของช่วยเล็งนะผมก็ปรับไว้ได้ก็ดีนะครับผมนะแล้วก็ต่อไปนะผมใครที่แบบว่าอยากปาระเบิดไวๆก็ติ๊กของตัวปาระเบิดทันทีได้นะผมวิ่งอัตโนมัติอันนี้ผมก็แนะนำให้กดนะครับผมนะตัวนี้ค่อนข้างถือว่า ต้องใช้งานเลยนะครับผมนะแล้วก็อ่าต่อไปนะครับผมก็จะมีเป็นตัวของปาระเบิดต่อเนื่องอันนี้ก็แนะนำถ้าผมได้ปาระเบิดได้อ่าเวลาเราสลับระเบิดได้ไวขึ้นนะครับผมนะอ่าสลับอาวุธแบบด่วนอันนี้ผมก็แนะนำนะครับผมเวลาจังหวะที่เรายิง Thumper ไปหรือใช้มีดหรือสับมีดอะไรพวกนี้นะครับผมนะหรือสับอาวุธรองเนี่ยการที่เราจะสับมาเป็นอาวุธหลักมันจะได้อ่าไวขึ้นนะผมก็คือเราไม่ต้องสลับอาวุธนั้นให้เสร็จแบบเสร็จเสร็จแบบสมบูรณ์นะทุกคนเออคือแค่สับอาวุธปุ๊บพอเราอยากสับกลับก็สับได้เลยนะครับผมนะ แล้วก็มุมมองทีมนะทุกคนเห็นปะตรงเนี้ยแนะนำให้เปิดไว้นะครับผมใครสำหรับใครที่อ่าถามกันมานะว่าอ่าการที่จะดูเพื่อนแบบว่าทะลุกำแพงอย่างนี้ดูยังไงนะผมก็เปิดตัวของมุมมองทีมนะครับผมถ้าปิดไว้ก็จะไม่เห็นนะครับผมนะแล้วก็ตัวของซ่อนปุ่มหมอบเนี่ยทุกคนก็คือถ้าติ๊กไว้เนี่ยปุ่มหมอบจะไม่มีนะผมเออแต่ถ้า อ่าไม่ติ๊กเนี่ยจะมีปุ่มหมอบมานี่นะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็ต่อไปนะครับผมก็เป็นจำนวนความเสียหายตัวนี้ผมก็แนะนำให้เปิดเหมือนกันนะผมก็จะได้ขึ้น damage ที่เรายิงเข้าไปนะครับผมนะแล้วก็ต่อไปนะผมเล็งยิงกดอ่าเพื่อเล็งผ่านกล้องอันนี้ผมก็แนะนำให้กดตัวนี้นะครับผมนะแสดงปุ่มยิงด้านซ้ายอันนี้ปกติอยู่แล้วนะครับผมสไลด์ขนาดวิ่งอันนี้ก็แนะนำให้กดตัวนี้ไว้นะผมและตรงนี้เนี่ยทุกคน มันจะมีอยู่สองแบบนะผมตรงวิ่งตลอดเนี่ยถ้าติ๊กไว้เนี่ยก็คือเราจะไม่สามารถเดินได้ก็คือเดินที่แบบว่าเหมือนย่องอะไรประมาณนี้นะคนถ้าเราไม่กดย่อนะก็คือไม่สามารถเดินได้นะครับผมกดไม่สามารถย่องได้นะแต่ถ้าเราไม่ติ๊กไว้เนี่ยแล้วปรับสักหกสิบนะคนมันจะเป็นเหมือนการย่องนะแล้วก็อ่าจะไม่ได้ยินเสียงเท้านะผมก็ถ้าแบบว่าไม่ไม่ติ๊กวิ่งตลอดนะคนแนะนำให้เล่นอ่าส่วนมากที่เขาเล่นกันก็คือในโหมดของวางบอมนะครับผมก็คือมันจะไม่แบบว่าเสียงเท้ามันจะไม่ดังนะครับผมแต่ถ้าอ่าอย่างผมเนี่ยผมเล่นเป็นแบบว่าโหมดยิงเป็นหลักแล้วผมก็กดวิ่งตลอดไปเลยนะครับผม gyro ผมเปิดนะครับผม เอฟ โอ วี อ่าตัวแรกนะผมผมปรับเก้าสิบนะครับผมแล้วก็ เอฟ โอ วี เอฟ พี พี เนี่ยผมก็ปรับหนึ่งร้อยเลยนะครับผมนะประมาณนี้นะครับ เรื่องต่อไปนะครับผมนะเรื่องของเอฟเฟกต์นะครับผมนี่เลยนะครับก็เอฟเฟกต์เนี่ยใครอยากได้เอฟเฟกต์อื่นที่ไม่ใช่เอฟเฟกต์เดิมของมันนะผมก็สามารถเปลี่ยนกันได้นะผมนี่มีหลายเอฟเฟกต์เลยนะผมมีหลากหลายสีเลยนะครับผมต่อมานะผมเรื่องความไวนั่นเองนะผมมาดูเรื่องความไวอันแรกก่อนเลยนะผมอันบนสุดนะผมตั้งเป็นตัวเร่งความเร็วหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับผมเร่งความเร็วกับล็อกความเร็วเนี่ยทุกคนอ่าผมจะบอกหลักๆสองอันนี้นะผมก็คืออามาตูที่ตัวของล็อกความเร็วก่อนนะผมล็อกความเร็วคือไม่ว่าเราจะปัดนิ้วไวขนาดไหนนะผมความไวมันก็จะไปเท่าเดิมนะครับผมส่วนเร่งความเร็วเนี่ยมันจะไปตามนิ้วเราแล้วก็ตั้งค่าที่เราปรับไว้นะครับผมนะแล้วก็การอ่าการสลับอาวุธความไวเนี่ยทุกคนการสลับความไวเนี่ย ต่อไปนะผมการสลับความไวนะผมตัวนี้ก็แนะนำเป็นตัวสลับระหว่างเปิด scope เล็งนะครับผมอ่า อ่าต่อไปนะผมมาดูเรื่องความไวต่างๆเลยนะผมความไวนี้อ่าสามารถลองเอาไปใช้และปรับปรับเปลี่ยนกันได้นะครับผมนะเพราะไม่มีใครเล่นความไวที่เหมือนกันเป๊ะๆหรอกใช่ไหมทุกคนอ่าก็สามารถไปปรับความไวอะไรกันได้นะครับผมนะอ่าสามอันแรกนะผมนี่ก็คือความไวมาตรฐานความไวตอนเล็งแล้วก็ red dot เนี่ยผมปรับสองร้อยสี่สิบนะครับผมแล้วก็ต่อไปนะผมความไว tactical scope นะผมความไว sniper นะครับความไวคูณสามผมปรับสามร้อยนะผมเพราะเป็นความไวที่ผมใช้เล่น scope snipe นะครับผมอ่าต่อไปนะผมคูณสี่ผมปรับหนึ่งร้อยสามสิบเก้านะผมแล้วก็คูณหกผมปรับอ่าเก้าสิบเจ็ดนะครับผมแล้วก็คูณแปดผมปรับเก้าสิบสี่นะครับผมนะมาดูความไวการยิงกันนะครับผมความไวการยิงเนี่ยตัวความไวมาตรฐานความไวตอนเล็งนะผมความไว red dot เนี่ยผมปรับสองร้อยสี่สิบเหมือนเดิมนะครับผมนะแล้วก็ตัวของ tactical scope นะครับผมนะอ่า scope sniper แล้วก็คูณสามเนี่ยปรับสามร้อยนะครับผมเพื่อเล่น sniper นะครับ ต่อไปนะผมตัวคูณสี่เนี่ยผมปรับหนึ่งร้อยแปดคูณหกผมปรับหนึ่งร้อยห้าแล้วก็คูณแปด เก้าสิบเก้านะครับผมมาดูที่ความไว gyro นะครับผมนะความไว gyro เนี่ยทุกคนอ่าความไวมาตรฐานความไวตอนเล็งและความไว red dot เนี่ยผมปรับสองร้อยสี่สิบนะครับผมนะแล้วก็ตัวของ Tactical Scope Sniper นะครับผมแล้วก็อ่าคูณสามคูณสี่นะครับผมก็ปรับหกสิบห้านะผมคูณหกผมปรับห้าสิบห้าและอ่าคูณแปดผมปรับห้าสิบเอ็ดนะต่อไปนะผมอย่างสุดท้ายนะความไวการยิงนั่นเองนะผมของ gyroscope นะผมก็สามอันแรกนะผมความไวมาตรฐานความไวตอนเล็งและ red dot เนี่ยปรับสองร้อยสี่สิบนะครับผมแล้วก็อ่า tactical เนี่ยปรับสิบนะครับผม sniper ผมปรับหกสิบห้าส่วนที่เหลือก็ปิดหมดเลยนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับผมลองเอาแบบมาเปลี่ยนใช้งานกันได้นะครับผมนะก็ถ้าชอบคลิปนี้นะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามผมด้วยนะครับผมนะแล้วก็อยากให้ผมทำปืนอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมแล้วก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้วยนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมไปแล้วบ๊ายบายฟิล.